ดำแข้งขวาไปครับแข้งขวาไปครับเป็นชาวจังหวัดบุรีรัมย์นะครับถีบยันแข้งซ้ายมาต่อยซ้ายตามครับแสนชัยแข้งขวาหลบได้แข้งขวาครับตัดล่างยังไงลงไปแล้วสิงห์แข้งซ้ายของแสนชัยครับตัดล่างคืนแสนเชิงสองหมัดครับขอเสนอคู่มวยระหว่างสิงห์ดำเกียรติหมู่เก้านะครับจะปะทะแสนชัยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับไฟนี้เป็นการชิงแชมป์นะครับของศึกมวยไทยโตโยต้ามาราธอนนะครับและคาราวาน CPF ครับ ไฟนี้เป็นไฟที่3นะครับของวันนะครับของทั้งคู่ชกกันมา2ไฟก่อนหน้าแล้วนะครับ สิงห์ดำนี่มีชนะยก1กับยก2ครับได้เปรียบหน่อยแสนชัยนี่ชกเต็มยกมา6ยกนะครับ เบียดเข้าไปครับสิงห์ดำแข้งขวาไปครับเต็มลำตัวสิงห์ร้ายแดนขแมร์นะครับจะปะทะโคตรมวยสารคามครับแข้งขวาวางไปสิงห์ดำถีบยันมาครับแสนชัยในขณะที่ชกกันนะครับสิงห์ดำ31ปีนะครับแสนชัยก็34ครับ30ยังแจ๋วทั้งคู่นะครับเบียดเข้าไปครับแข้งขวาไปติดบังครับ ขยับเข้ามาครับ เท่ากับว่ายกนี้เป็นยกที่4ของสิงห์ดำนะครับส่วนแสนชัยนี่ยกที่7แล้วครับเพราะว่า2ไฟแรกเต็มไฟนะครับชก3ยกมาก็6ยกครับแข้งขวาไปครับติดบัง เบียดเข้าไปครับได้เปรียบทั้งรูปร่างนะครับส่วนสูงอายุครับสิงห์ดำแล้วก็ไฟที่ชกมาในวันนี้ครับมาทุกซ้ายและแข้งขวาครับยังไม่เข้าครับสิงห์ดำสิงห์ร้ายแดนขแมร์นะครับแข้งขวาไปครับเป็นชาวจังหวัดบุรีรัมย์นะครับถีบยันแข้งซ้ายมาต่อยซ้ายตามครับแสนชัยแข้งขวาหลบได้ครับหลบใกล้ๆนะครับ ลูกนี้นี่เหลือร้ายจริงๆครับบุกเมนจังหวะนี้นะครับแข้งขวามาติดบังครับสิงห์ดำ เบียดเข้าไปครับส่วนแสนชัยก็โคตรมวยสารคามครับที่เรารู้จักกันดีนะครับเป็นชาวจังหวัดสารคามครับแข้งซ้ายไปครับ ยังโต้ไม่ได้ครับสิงห์ดำ เบียดเข้ามาครับขยับเข้าไปมาซ้ายทิ่มไปครับแสนชัยพุ่งเข้าไปที่มาซ้ายนะครับแข้งซ้ายแลกกับแข้งขวา ชกกันวันที่30พฤษภานะครับปี2014ครับหรือปี57ครับเบียดเข้ามาแข้งขวาครับตัดล่างยังไงลงไปแล้วสิงห์ดำ ลูกเก่งนะครับลูกแก้แข้งของแสนชัยครับ เบียดเข้ามาครับ ขยับเข้าไปแข้งขวาครับสิงห์ดำก็มวยขวานะครับแสนชัยมวยซ้ายแข้งซ้ายของแสนชัยครับตัดล่างคืนไปครับสิงห์ดำ สิงห์ดำนี่มีหลานเป็นซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้านะครับ ซุปเปอร์เล็กก็มีไอดอลเป็นสิงห์ดำแข้งขวาไปครับแข้งซ้ายขึ้นมาเต็มหลังครับของแสนชัย เป็นคู่มวยที่สุดยอดจังหวะฝีมือครับในขณะนั้นครับแข้งขวาติดบังเบิ้ลไปครับ เบิ้ลสูงเลยครับสิงห์ดำ เบียดเข้ามาครับขยับเข้าไปแสนชัยยังไงครับ แข้งซ้ายไปครับแสนชัย ขยับเข้าไปครับทั้งคู่เป็นดีกรียอดมวยนะครับแสนชัยนี่ปี42ครับปี51ครับกกทและผู้สื่อข่าวกีฬานะครับยอดมวยไทยส่วนสิงห์ดำก็ปี45ครับ จังหวะฝีมือทั้งคู่นะครับเบียดเข้าไปครับสิงห์ดำขยับเข้าไปใช้ความหนุ่มความสดกว่าครับโดนตัดล่างไปครับเก่าจริงๆครับเหลี่ยมนี้ ยกง่ายๆนะครับแสนชัยมาดูกันต่อในยกที่2ครับ ยกนี้เข้ายกที่8นะครับของแสนชัยแต่ยกที่5ของสิงห์ดำครับแข้งขวาไปสิงห์ดำแข้งขวาหลุดไปครับ เบียดเข้าไปครับสิงห์ดำแข้งขวา อย่างไรครับขยับเข้าไป ขวายาวนะครับสิงห์ดำแสนชัยก็ซ้ายยาวครับ แลกแข้งกันจังหวะนี้แข้งขวาไปครับตัดล่างไม่ลงครับแสนชัย เบียดเข้ามาครับสิงห์ดำก็รู้ครับว่าแสนชัยนี่ชกมามากยกกว่านะครับชวนทะเลาะเลยครับแข้งขวาไปยังติดบังอยู่ครับ เบียดเข้าไปครับแข้งขวา ดอกนี้เข้าครับแข้งซ้ายขึ้นมาสิงห์ดำยังไงแข้งขวาไปครับโดนตัดล่างไปอีกแล้วครับ เก่าจริงๆครับแสนชัยทำบ่อยนะครับจังหวะที่แลกแข้งกันอยู่ครับแล้วก็มาจบด้วยการที่คู่ต่อสู้ล้มนะครับแสนชัยนี่เก่งครับ ลูกตัดขาเคลียร์ขานะครับ อย่างไรครับชวนทะเลาะในครับสิงห์ดำตีซ้ายไปทีนึงครับกรรมการแยกก่อนครับจังหวะนี้ ก็คู่นี้นะครับมีเงินรางวัลนะครับ300,000 บาทครับสำหรับผู้ชนะนะครับก็เป็นการชิงแชมป์ครับแข้งขวาติดบังครับสิงห์ดำ เบียดเข้าไปครับขยับเข้าไปแข้งขวาเบิ้ลไปครับ ซ้ายมีไว้ยืนนะครับขวาอย่างเดียวสิงห์ดำแข้งขวาไปตั้งกำแพงไว้ครับแสนชัยยังไงครับหักไม่ลงเจอเข่าสิงห์ดำครับ เหน็บกันไปคนละทีสองทีครับจังหวะนี้ ชวนทะเลาะวงในครับสิงห์ดำ ขยับเข้าไปครับเบียดเข้าไปครับสิงห์ดำหมัดทิ่มไปครับ แข้งขวาไปครับแข้งขวาเบิ้ลไปก็ยังติดบังอยู่ครับแสนชัยนี่เก็บอาวุธเก่งครับ แข้งขวาไปติดบังครับ เบียดเข้าไปครับสิงห์ดำแทงซ้ายไปครับ อย่างไรครับนายตีขวาไปสิงห์ดำตีซ้ายไป สิงห์ดำนี่เป็นดีกรีแชมป์เวทีมาตรฐานนะครับ6เส้น4รุ่นนะครับไม่ธรรมดาครับส่วนแสนชัยนี่ก็เป็นดีกรีแชมป์มาตรฐาน5เส้น4รุ่นเหมือนกันนะครับ ทั้งคู่รวมกันครับ11เส้นนะครับแชมป์เวทีมาตรฐาน ไม่ธรรมดามวยคู่นี้แข้งขวาไปครับถีบยันมา แสนชัยครับ แข้งซ้ายของแสนชัยก็ติดบังครับเบียดเข้าไปครับภาคนี้เป็นภาคที่8ที่ทั้งคู่เจอกันนะครับ7ไฟต์ก่อนหน้าก็เป็นแสนชัยครับชนะได้ถึง5ไฟต์ครับสิงห์ดำชนะเพียง2นะครับทะเลาะในครับสิงห์ดำ เบียดเข้าไปครับตีขวาไปครับ แต่ไฮไลท์มันอยู่ที่ว่าไฟต์นี้เป็นการชิงแชมป์ครับมีเงินรางวัลที่มากพอสมควรนะครับ เบียดเข้าไปครับสิงห์ดำแทงยังไงครับ ชวนทะเลาะในครับเดินแทงแล้วครับสิงห์ดำ ขยับเข้าไปครับแข้งซ้ายมาเจอเข่าไปครับเข่าขวาไป เบียดเข้าไปครับ มวยรอบนี้นี่ถ้าไม่แกร่งจริง อยู่ยากนะครับเพราะต้องชกวันเดียว3ไฟต์เลยครับทะเลาะในครับแต่ทั้งคู่เนี่ยอายุ30กว่าทั้งคู่แล้วด้วยครับ กรรมการแยกก่อนครับจังหวะนี้ ขยับเข้าไปครับสิงห์ดำเบียดเข้าไปครับแข้งขวานำทางไปครับเทไม่ลงแล้วครับแสนชัยแข้งซ้ายขึ้นมาเจอเข่าของสิงห์ดำครับไล่แขนตีขวาไปครับสิงห์ดำ เหน็บขึ้นมาครับแสนชัยยังไงครับตีขวาไปครับเดิมทีก็เป็นมวยเข่านะครับฉายาเก่าก็ขุนเข่าแดนขแมครับสิงห์ดำคนนี้ มาดูกันต่อในยกสุดท้ายครับใครจะคว้าชัยไปครับ และได้เข็มขัดไปนะครับแข้งซ้ายมาเจอแข้งขวาคืนของสิงห์ดำครับแข้งขวาติดบังครับ แข้งขวาไปครับสิงห์ดำ ขยับเข้าไปครับ เบียดเข้าไป แข้งขวาและพับคาไว้แข้งซ้ายขึ้นมาติดแขนแสนชัย เบียดเข้าไปครับแข้งซ้ายไปทีหนึ่งครับเจอแข้งซ้ายของแสนชัยครับแข้งขวาตัดล่างไม่ลงครับแสนชัย เบียดเข้าไปครับแข้งขวาเทยังไงครับ แล้วเข่าตามไปครับจังหวะนี้ ลูกนี้ครับสวยครับแสนชัยเทไม่ลงแต่ยัดเข่าตามไปนะครับ แข้งขวามาเก็บอาวุธได้ครับแสนชัย โคตรมวยสารคามนี่เก็บอาวุธเก่งนะครับแข้งซ้ายไปครับแข้งขวาคืนมา สิงห์ดำ เบียดเข้าไปครับแข้งขวาก็ยังบังได้ครับแสนชัย ขยับเข้าไปครับ เบียดเข้าไป จังหวะฝีมือทั้งคู่นะครับอาจจะไม่ได้บูล้างผ่านครับตัดล่างและแข้งซ้ายไปครับแสนชัย เบียดเข้าไปครับแสนชัยแข้งซ้ายและตัดล่าง ยกขาก็ตัดล่างครับยกบังเก่งดีนักใช่ไหมครับ เบียดเข้ามาครับสิงห์ดำแข้งขวาไปครับแสนชัยเกี่ยว แข้งซ้ายคืนมา เบียดเข้าไปครับแสนชัยตัวนี้เล็กกว่าเยอะนะครับ ขยับขยับแข้งขวาหน้าไปครับแล้วแข้งซ้ายเบิ้ลไปครับแสนชัย สิงห์ดำยังไงครับคืนไม่คืนครับแข้งขวามาแสนชัยเกี่ยว คืนซ้ายก็ติดบังครับสิงห์ดำเก็บได้ครับจังหวะนี้ เบียดเข้ามาครับแสนชัยขยับเข้าไปครับแข้งขวาดักไว้ครับของสิงห์ดำตั้งกำแพงไว้ครับสวยครับแข้งนี้ เบียดเข้ามาครับแสนชัยแข้งขวาไปครับ ได้ไปสองแข้งแล้วแข้งซ้ายแข้งขวาแข้งซ้ายไปครับแสนชัยเบิ้ลไปสองแข้งนะครับ สิงห์ดำก็ถอยแล้วครับ แข้งขวาไปครับสิงห์ดำ ดูว่าเล่นช็อตต่อช็อตเกมชิงจังหวะนะครับมวยคู่นี้เบียดเข้ามาแข้งซ้ายไปครับสิงห์ดำยกเทไม่ลงครับ เบียดเข้ามาเข้าไม่เข้าครับจังหวะนี้ อีกสักหน่อยไหมครับ ขยับเข้าไปตัดล่างไปครับแสนชัยไม่ลงครับ ต่างคนต่างรัดกันไว้นะครับ ก็ไม่เข้าทั้งคู่แล้วครับ พอใจผลงานทั้งคู่นะครับ เดี๋ยวมารอดูการชูมืออย่างเป็นทางการนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับดูจังหวะภาพช้าแข้งซ้ายของแสนชัยครับ สิงห์ดำเกี่ยว และแข้งขวาดึงหลบสวยจริงๆครับ ตัดล่างของแสนชัยครับ ตัดเททิ้งไปนะครับลูกเก่งครับลูกนี้ แข้งซ้ายของแสนชัย สิงห์ดำตัดล่าง ลงไปเหมือนกันครับ ตีซ้ายไปครับ สิงห์ดำตีคืนมาครับแสนชัย ตีซ้ายไปครับ ดูครับแข้งซ้ายเจอแข้งขวาสูงนะครับ โดนบางไปนิดนึงครับสิงห์ดำแข้งขวาของสิงห์ดำแข้งซ้ายมาเก็บอาวุธได้ครับสิงห์ดำก็เป็นสิงห์ดำนะครับที่ชนะคะแนนและคว้าแชมป์คว้าเงินรางวัลไปครับ 300,000 บาทนะครับ เป็นผู้ชนะไปครับ ส่วนแสนชัยได้รองแชมป์ก็